ทุกวันอังคารนะครับ ผมกับน้องออยจะมาคุยกันเรื่องกองทุนให้บรรดาแฟนเพจฟังพวกเราฟังนะครับ แล้วก็ลง YouTube ไว้ด้วยเผื่อใครสนใจตามย้อนหลังได้เลยนะครับ ไปกองทุนนี่มันกองทุนนี้เป็นอะไรที่ต้องหาข้อมูลต้องเจาะพอสมควรนะครับ
ค่ะ ข้อมูล
ไม่แนะนำให้เล่นโดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย
ค่ะ อันนี้เห็นด้วยกับพี่เปียนะคะว่าใครที่อยากจะดูข้อมูลต่อเนี่ยไปดูย้อนหลังกันใน YouTube ก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกองทุนมันเยอะมากเลยเนาะอย่างเช่นกองทุน Global INFRASTRUCTURE มันก็ชื่อคล้ายๆกันหมดเนาะแต่ไส้ในบางทีเราแบบเอ๊ะมันแตกต่างกันยังไง
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
นะคะ
ซึ่ง
ก็อันนี้ก็เป็น
ออยทำไว้ละเอียดมากนะพี่ดูย้อนหลังดูไปทำไว้ละเอียดมากฟังแล้วเข้าใจได้เลยไม่ยาก
ค่ะ
แล้วระบุให้ด้วยว่าควรจะเล่นกองทุนไหนนะครับ
ค่ะ โอเคเลยค่ะก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกันเรื่องกองทุน Global INFRASTRUCTURE นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงรายละเอียดของกองทุน Global INFRASTRUCTURE นะคะก็สำหรับใครที่อยากจะซื้อกองทุนกับเรานะคะหรืออยากเปิดบัญชีหุ้นเนี่ยณตอนนี้นะคะบริษัทเราเนี่ยเปิดบัญชีนะคะเปิดบัญชีหุ้นได้บัญชีกองทุนด้วยนะคะแล้วก็สามารถซื้อขายกองทุนรวมจาก 17 บลจ.ชั้นนำนะคะผ่านแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Fund Plus นะคะก็เรียกว่าทั้งการเปิดบัญชีเนี่ยเปิดบัญชีออนไลน์ซื้อขายกองทุนก็เป็นออนไลน์สะดวกนะคะแล้วก็ได้รวดเร็วเลยค่ะเดี๋ยวนี้นะคะ
ติดต่อ Marketing ได้ทุกคนเลยนะครับติดต่อ Marketing ได้ทุกคนเลย
ใช่แล้วค่ะ เอาทีนี้ก่อนที่เราจะไปถึงกองทุน Global INFRASTRUCTURE นะคะเดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูกองทุนที่เราแนะนำกันมานะคะว่า
ครับ
กองทุนที่แนะนำเนี่ยเป็นยังไงบ้างตอนอัปเดต return เนี่ยพี่เปียต้องบอกว่าดูดีขึ้น
อืมดูดีขึ้น
ทุกกองเลยค่ะแบบโอ้โหดูแบบยอดติดลบมันน้อยลงไปเรื่อยๆ
ดูดีขึ้น ใช่ใช่คือถ้าเราเข้าถูกจังหวะออยเราก็ได้เงินใช้แหละ
นะคะ ใช่ใช่โดยเฉพาะกองอินเดียแต่เดี๋ยวค่อยไปว่ากันค่ะกองนั้นนี่สวยมาก
อืม เออเออ อืม
ค่ะในส่วนของตลาดหุ้นอเมริกานะคะกองทุนที่เราแนะนำนะคะ KUS 500X ค่ะกองเนี้ยลงทุนล้อตามดัชนี S&P 500 นะคะ Return 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นหลักติดลบอยู่ 4.97% นะคะ ส่วนใครที่อยากจะลงทุนล้อตามดัชนี NASDAQ นะคะก็จะเป็นกอง KKP NDQ 100H นะคะแล้วก็ถ้าเกิดเป็นกองภาษี SSF กับ RMF เนี่ยก็ไปที่ SCB นะคะก็จะมี SCB S&P 500 SSF กับ SCB RM S&P 500 นะคะอันนี้คือตลาดอเมริกา ทีนี้เราไปดูตลาดเวียดนามนะคะเวียดนามกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยก็คือกองทุน K เวียดนามค่ะ แล้วก็กองภาษีนะคะถ้าเกิดเป็น SSF เนี่ยเราแนะนำเป็น SCB เวียดวงเล็บ SSF นะคะ ในส่วนของกอง RMF ก็จะเป็น K เวียดนาม RMF ค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งที่เราแนะนำให้ทยอยสะสมไปเหมือนกันก็จะเป็นกองทุนทองคำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกองทุนทองคำกองทุน ทองคำที่เป็นภาษี SSF กับ RMF เนี่ยเราแนะนำเป็นของ SCB Gold นะคะ แล้วก็เติม H ไปข้างหลัง ส่วนอะไรที่เป็นกอง SSF ก็ขีด SSF ต่อท้าย ที่เป็น RMF ก็เติม RMF ต่อท้าย นะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 กลุ่ม เดี๋ยวชวนไปดูกราฟของดัชนีหุ้นอเมริกาเวียดนามแล้วก็ทองคำกันก่อนเลยค่ะ
ท่านแค่จำชื่อกองไว้นะครับ แล้วก็ส่วนจุดซื้อเนี่ย เราจะเป็นคนแจ้งให้ในไลฟ์นะครับ ว่าตรงนี้ซื้อได้แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้
มาดู
เห็นไหม S&P 500 เนี่ยข้ามทุกเส้นมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
confirm ว่าจบขาลงแล้ว แล้วอาจจะมีย่อตัวช่วงสั้นๆเนี่ย เพราะฉะนั้นคนที่เก็บมาจากข้างล่างเนี่ยจะถือต่อหรือจะ take profit ได้หมดตำแหน่งนี้นะ
ค่ะเข้าใหม่ได้ไหมคะ
เข้าใหม่รอย่อ
รอย่อนิดนึง
เข้าใหม่เนี่ยเดี๋ยวเราแจ้งให้เลยว่าตรงนี้เข้าได้ละคุณแค่เข้าตามเราไปเท่านั้นเองชื่อตามจับชื่อกองทุนไว้
อ้อย เพราะทางเทคนิคเนี่ยมันคือเป็นการขึ้นแล้วเนาะใช่ไหมคะพี่เปียก
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเห็นมีหลายค่ายค่ะยังไงนะคะ
แต่ว่ามันขึ้นแล้วมันจะพักออยขึ้นมันไม่ถึงขนาดขึ้นพรวดพลาดหรอกมันจะมีพักบ้าง
โอเคเลยค่ะพอดีออยฟังเนี่ยก็จะมีหลายค่ายบลจเหมือนกันบางค่ายก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็น bear market rally นะอีกค่ายจะบอกมันเป็น new bull แล้วนะเหมือนช่วงนี้อยู่ในช่วงของการแบบว่า
ก็ต้องวัดกันว่าใครผิดใครถูก
<laughs> หลาย วัดกัน <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้เราก็ไม่ต้องรีบเข้าเนอะเดี๋ยวรอเขาพักตัวก่อน
ต้องวัดกัน ครับครับ
สำหรับคนที่ยังไม่มีนะคะมาดู
ครับ
NASDAQ ค่ะ
มาเหมือนกันมาทรงเดียวกันเลยครับไม่มีนิวโลยกขึ้นข้ามเส้นทุกเส้น confirm เลยว่าจบขาลงไปแล้วแต่ว่าจะออกรูปไหนอันนี้ผมต้องตามดูอีกทีแต่ว่าใครมีอยู่จะถือไว้ก่อนก็ได้ หรือจะ take profit ก็ได้แต่ว่าถ้าใครจะซื้อนะต้องรอ เหมือน S&P
เหมือนกันเหมือน S&P นะคะ
เหมือนกัน เวียด
มาดูเวียดนามมาค่ะพี่เปียก
ครับเวียดนามนี่เราค่อยๆฟื้นตัวแล้วเราให้เก็บจากข้างล่างมาเรียบร้อยแล้วก็รอให้มันข้ามเส้นน้ำเงินตามชาวบ้านเข้าไป
ค่ะ อย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้นใครที่ถือมาใครที่ซื้อมาแล้วก็ถือรอก่อนนะคะรออ่ะ
นะครับ ใช่ใช่ ส่วนใครที่ยังไม่มีตำแหน่งตรงนี้ก็พอจะเก็บเพิ่มได้
ค่ะ
ยังไม่ไกลมากเกินไป
โอเคเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อเมริกาเนี่ยถ้ามีอยู่แล้วจะถือต่อหรือ take profit ออกไปก็ได้แต่จะเข้าใหม่อันนี้อาจจะรอจังหวะพักตัวก่อน
ใช่ครับใช่ครับ
ในขณะที่เวียดนามก็จะทยอยเข้าตรงนี้ก็ได้ส่วนใครที่มีอยู่แล้วก็ถือต่อไป
ยัง
นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
มาดูทองคำกันค่ะ
ทองคำก็จะคล้ายๆเวียดนามแต่ว่าทองคำมีความอ่อนแอนิดนึงคือเขายังข้ามเส้นสีดำไม่ได้
เส้นนี้เลยเส้นล่างสุดนี้
ใช่นั่นหมายความว่าเขาอาจจะย่อลงมาแถว 1,700 อีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อไว้แล้วไม้หนึ่งก็เก็บไว้เดี๋ยวเรารอซื้อกันอีกที
ค่ะ ถ้าจังหวะย่อเราก็ค่อยเก็บมาเพิ่มอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่คราวนี้ถามว่าเรา take profit ได้ไหมทองคำเราไม่ได้มักจะไม่ค่อยเล่น take profit เราจะเล่นเป็นตัวแบ่งปรับพอร์ตเอาไว้สัก 5% 10% ในพอร์ตสำหรับ RMF
อืม
สำหรับ SSF เราเน้นการซื้อเข้าพอร์ตสะสม
ใช่
ซึ่งมัน RMF กับ SSF มัน 10 ปีกับ5 5 6 ปี เพราะฉะนั้นไม่ต้อง take profit หาจุดซื้อสวยๆ
ใช่
เก็บไปเรื่อยๆเท่านั้นเอง
ค่ะก็ SCB Go H นะคะขีด SSF กับ IMF นะคะ
ครับ
ในกองภาษี ทีนี้ก็ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราแนะนำนะคะก็เป็นกลุ่มของกองทุนหุ้นไทยนี่เองค่ะกองทุนหุ้นไทยเนี่ยถ้าจะลงทุนล้อตามดัชนี Set 50 นะคะก็ไปที่ KT Set 50 ขีด A นะคะถ้าเป็นกลุ่มธนาคารนะคะเป็น sector เนี่ยก็ไปที่ SCB Banking A ในส่วนของกองภาษี SSF นะคะเราให้ไปที่ KKP Set 50 ESG SSF นะคะก็ลงทุนใน Set 50 แต่ว่ามีคะแนน ESG เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่ง RMF เนี่ยเราก็แนะนำไปที่ KT Set 50 RMF ค่ะอันนี้คือกองหุ้นไทยนะคะ แล้วมันก็มีอีกกลุ่มหนึ่งกับพี่เปียกซึ่งเมื่อปลายเดือนกรกฎาเนี่ย พี่เปียกก็บอกว่าเก็งกำไรได้กลุ่มนี้นะคะแล้วก็ขึ้นมาแบบสวยๆเลยค่ะก็คือกองทุนหุ้นอินเดียนะคะ
ใช่ตอนนั้น ใช่ ใช่ใช่
กองที่เราแนะนำไปก็คือ Tisco IN ค่ะเป็นกองทุนที่ลงทุนล้อตามดัชนี MSCI อินเดียนะคะเป็นกองทุนแบบ Passive Fund ค่ะ
ครับ
6 เดือนที่ผ่านมา Return เนี่ยก็ 5%
ครับครับ
นะคะ เราชวนไปดูกราฟหุ้นไทยกันก่อนค่ะ
พี่ลืมทำไอ้เซต ของแบงก์มา จะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นไทยก็เป็นตลาดที่แข็งแรงมากๆจังหวะจัง
ค่ะ ยืนเหนือทุกเส้น
ใช่จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ถ้าจะซื้อเพิ่มต้องรอย่อ
ค่ะ
คล้ายๆคล้ายๆ NASDAQ คล้ายๆ S&P ส่วนคนที่มีอยู่เนี่ยจะ
โอ้
take profit ก็ทำได้ นะครับแต่ถ้าจะซื้อรอสักครู่หนึ่งนะครับ
กลยุทธ์เดียวกันกับของอเมริกาเลย
เราจุดเดียวกันเลย
นะคะ
แล้วก็มี Set 50 ไว้ให้ก็คล้ายๆกันรอบนี้ Set 50 จะแข็งแรงกว่าตัวแม่ตลาดใหญ่เพราะว่าฝรั่งมันเข้า
เนอะ อ๋อใช่ค่ะ
กลยุทธ์คล้ายๆกัน ส่วนอินเดียเนี่ยจุดที่เราให้ซื้อจุดที่มันข้ามแล้วย่อออยเราเห็นจังหวะข้ามเส้นสีน้ำเงินน่ะ
ตัวนี้ค่ะ ตรงนี้
แล้วย่อปุ๊บ
ใช่
วันนั้นที่เราไลฟ์พอดีเนี่ยตำแหน่งนี้คือตำแหน่งซื้อของพี่
ยอดนี่ ค่ะ
ขอย่อแล้วไม่หลุดเนี่ยเราจะให้ซื้อ ตำแหน่งที่เรายืนอยู่ของตลาดหุ้นอินเดียก็เป็นตำแหน่งขายนะ มันเป็นตำแหน่ง
มันจะมีจุดขายตรงไหนไหมคะพี่เปี๊ยกยังหาแนวต้านของมันไม่เห็นเลย
เวลาแนวต้านเนี่ยออยดูไปทางซ้ายมือก็จะเห็นแนวต้านแล้วออย
เออ
จุดนี้จุดหนึ่งข้างบนไปอีกจุดหนึ่งประมาณนี้จะไม่เกินนี้เนี่ยสองจุดเนี่ย
ตรงนี้ อ๋อก็ ค่ะ
มันใกล้
อย่างนี้ใครที่ถือมาตั้งแต่ตอนที่เราบอกเนอะ ก็ใกล้ละใกล้ถึงจุดเป้าหมาย
ต้อง ใช่ครับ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 
ค่ะ โอเคเลยค่ะ
แนวต้านหาไม่ยากเราเปิดกราฟดูสักปีหนึ่งก็ดูยอดไฮทางซ้ายมือก็เจอแนวต้านแล้วออย
รบกวน โอเคเลยค่ะ เพราะฉะนั้นก็กองทุนอเมริกากองทุนหุ้นไทยใครที่มีอยู่แล้วถือต่อได้ใครที่จะเข้าใหม่ก็รอพักฐานนิดนึง
ครับ
ส่วนอินเดียก็ถ้าเกิดเข้าตรงนี้เนี่ยก็รอจุดขายเนาะไปดูจากแนวต้านอันเก่าก็มีตั้งแต่1,800ไอ้18,000เนาะ
ครับ
ช่วงนี้ใช่ไหมคะก็ไล่ไปเรื่อยๆ
ใช่
นะ
อินเดียเนี่ยไม่ต้องรอย่อดูจังหวะขายเลย
ครับ โอเค
นะ
ได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ครบถ้วนนะคะกองทุนที่เราแนะนำกันไปนะคะ ทีนี้วันนี้จะชวนมาคุยกันเรื่องกองทุน global infrastructure ค่ะ จริงๆเนี่ยถ้าช่วงที่ตลาดตกลงมาช่วง bear market เนี่ยก็อยากจะคุยกองนี้มากเลยแต่ตอนเนี้ยมันดูแบบว่า <laughs> ตลาดหุ้นมันดูเซ็กซี่กว่าแล้วนะคะ
อืม
ก็ไม่เป็นไรเรามาพูดให้เห็นภาพรวมกันนะคะเผื่อแบบท่านใดอยากจะที่ต้องการมีกลุ่มนี้มา weight อยู่ในพอร์ตนะคะถามว่ากองทุน global infrastructure เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะคะ global infrastructure เนี่ยมันก็คือเป็นกองทุนที่ลงทุนในบริษัทที่เกี่ยวกับโครงสร้างพื้นฐานของประเทศอะค่ะ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยคือเขาเป็นบริษัทที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอไม่ว่าเศรษฐกิจดีหรือเศรษฐกิจแย่นะคะมันเป็นเหมือนสิ่งที่เราต้องกินต้องใช้อะค่ะอย่างน้ำไฟถนนหนทางนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาสามารถส่งผ่านต้นทุนเงินเฟ้อเนี่ยไปยังผู้บริโภคได้นะคะหลายๆ contract เนี่ยมันก็จะมีบอกว่าสามารถปรับ ในเรื่องของรายได้เนี่ยตามเงินเฟ้อนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นบริษัทที่มันเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมที่เรียกว่าเป็น inflation hedge ได้ในช่วงที่ภาวะเงินเฟ้อเป็นขาขึ้นนะคะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัจจัยสนับสนุนก็คือภาครัฐเนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็มีการลงทุนอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างเราจะเห็นว่าในอเมริกาเองเนี่ยทาง ประธานาธิบดีโจไบเดนก็อนุมัติงบประมาณนะคะพัฒนากลุ่ม โครงสร้างพื้นฐานเนี่ย 1.2 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะคะยุโรปเองก็เช่นกันนะคะมีเม็ดเงินลงทุนในส่วนนี้ก็เรียกว่าเยอะอยู่ทีเดียวค่ะ ทีนี้ปัจจัยที่เราควรจะพิจารณาหากเราอยากจะลงทุนในกองนี้นะคะนั่นก็คือเรื่องของอัตราผลตอบแทนจากพันธบัตรรัฐบาลค่ะที่มันมีแนวโน้มสูงขึ้นเนี่ยเพราะเวลา bond yield มันสูงขึ้นมันทำให้ dividend yield ของกลุ่มนี้มันก็มีความน่าสนใจน้อยลงนะคะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมให้ดูนะคะว่าปัจจัยบวกกับปัจจัยที่มากระทบเนี่ยมีอะไรบ้างทีนี้ลักษณะของโครงสร้างพื้นฐานนะคะเราอาจจะคิดถึงแค่ว่าเอ๊ะมันมีแค่ รถถนนหนทางหรือเปล่านะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็แบ่ง sector ออกมาได้นะคะในกลุ่มขนส่งเนี่ยก็มีตั้งแต่สนามบินท่าเรือทางด่วนอุโมงค์สะพานนะคะเขายังมีกลุ่มสาธารณูปโภคด้วยค่ะพวกเครือข่ายนำส่งแก๊สนะคะเครือข่ายการใช้ไฟฟ้านะคะมีในเรื่องของพลังงานด้วยนะคะแล้วมันก็จะไปแตกกับกลุ่มพวกclean energy ด้วยนะคะมันก็จะเป็นกลุ่มพลังงานสะอาดใหม่ๆเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมี โครงสร้างพื้นฐานด้านอื่นๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็น sub-sector ต่างๆของกลุ่ม global infrastructure ค่ะ เอาชวนไปดูผลตอบแทนย้อนหลังค่ะ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสีขาวๆเนี่ยคือกลุ่ม Infrastructure นะคะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามันยืนไปให้ผลตอบแทนที่เป็นบวกเนี่ยในแต่ละปีเนี่ยมากกว่าที่เป็นลบนะคะ ไปดูผลตอบแทนย้อนหลังนะคะ 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่เป็นผลตอบแทนแบบ annualize เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มกองทุน Infrastructure เนี่ยสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีเป็นอันดับที่ 2 รองจากกลุ่ม หุ้นอเมริกานะคะ ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจ ให้ผลตอบแทนระยะยาวที่ดี แล้วก็มีค่าความผันผวนเนี่ยต่ำกว่าตลาดหุ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกลุ่ม global infrastructure ในประเทศไทยกันนะคะ ต้องบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราพูดกอง REIT ไปแล้ว แล้วมันก็มีกอง REIT ที่ไปลงใน infrastructure บ้างนะคะ แต่อันนี้คือจะเป็น global infrastructure เลยคือลงทุน global ลงทุนแบบเป็นทั้งโลกเลยนะคะในกลุ่ม infrastructure กองทุนที่ทำผลตอบแทนได้ดีที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือดึงมาในช่วงของ 6 เดือนนะคะ 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นของ Principal นะคะ Principal GIF นะคะรองลงมาก็เป็น TMB G Infra แล้วก็ KKB KKP G Infra EQH นะคะ 3 กองเนี่ยค่ะกองแม่เดียวกันสังเกตดูว่าผลตอบแทนเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันเลยนะคะล้อไปด้วยกัน ในส่วนของกองภาษีนะคะ กองภาษีเนี่ย RMF ก็จะมีอยู่แค่ 3 กองนะคะ แล้วก็ SSF เนี่ยมีอยู่แค่ 1 กองเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไส้ในของแต่ละกองทุนกัน ในส่วนของกลุ่มแรกนะคะ กลุ่มกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกลุ่มแรกเนี่ยสามค่ายที่ออยบอกว่าให้ผลตอบแทนที่ดีที่สุดนะคะ KKP นะคะ Principal แล้วก็ eSpring เนี่ยทั้ง 3 กองทุนเนี่ยเขาลงในกองแม่กองเดียวกันนะคะ กองแม่กองนี้ชื่อ Lazard Global Listed Infra Equity Fund นะคะ ของ Lazard เนี่ยเขาจะเน้นลงทุนใน ต้องบอกว่ายังไงดีอะ Infrastructure แบบมันจะมี O Infrastructure กับ New Infrastructure ก็แล้วกันนะคะ กลุ่มเนี่ยเขาจะเน้นลงทุนในกลุ่มโครงสร้างพื้นฐานแบบดั้งเดิม พวกถนนหนทางกิจการอะไรที่มันเป็น monopoly เรียกว่า ค่อนข้างนิ่งๆนะคะ ถ้าเกิดไปดูจากในไส้ในเขาเนี่ยก็จะเป็นกลุ่ม sector utility เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตเลยนะคะ แล้ว Lazard เนี่ยเขาลงทุนแบบ high conviction ก็คือลงทุนไม่เยอะนะคะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าหุ้นน้อย ถือไปนานๆ ถือไปนิ่งๆนะคะ ประเทศที่เขาลงทุนเยอะที่สุดก็จะเป็นในกลุ่มทางยุโรปนะคะรองลงมาก็คืออเมริกา อเมริกาเนี่ยลงทุนอยู่แค่ประมาณ 24.8%เท่านั้นนะคะสามกองนี้กองแม่กองเดียวกัน จุดที่แตกต่างก็จะเป็นเรื่องของ hedging policy นะคะ อย่างกอง KKP เนี่ยป้องกันความเสี่ยงเกือบ 100%นะคะ ในขณะที่ Principal เนี่ยป้องกันความเสี่ยงน้อยกว่าเพื่อนประมาณ 83%ก็เลยจะสังเกตเห็นว่าผลตอบแทนย้อนหลังของ Principal เนี่ยดีกว่าเพื่อน เพราะว่าได้ จากค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าลงในช่วงที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ของ eSpring เนี่ยป้องกันไป 8% ทั้ง 3 กองเนี่ยไม่จ่ายเงินปันผลนะคะ มาดูในเรื่องของค่าธรรมเนียมกันค่ะ ค่าธรรมเนียมเนี่ย KKP ถือว่าถูกที่สุดเลย Front End ก็คือแค่ 0.375% เท่านั้น ในขณะที่ค่ายอื่นเนี่ย Front End 1.5% นะคะ แล้วก็ในส่วนของ total expense ratio เนี่ยค่าใช้จ่ายก็เรียกว่าถูกที่สุดด้วยเช่นกัน ก็เลยเป็นกองที่เราเลือกแหละค่ะ KKP กองนี้นะคะ อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ อีกค่ายนึงก็คือค่าย SCBGIF ค่ะ ก็เป็นกอง Global Infra ของค่าย SCB นะคะ SCB เนี่ยลงในกองแม่ที่ชื่อ DWS Invest Global Infrastructure ค่ะ SCB เนี่ยช่วงที่ผ่านมาผลตอบแทนเนี่ยก็เรียกว่ามีความโดดเด่นเหมือนกัน เพราะเขาไปลงในกลุ่มนี้ค่ะ กลุ่ม Oil and Gas นะคะ เป็นท่อส่งแก๊สนะคะท่อส่งแก๊สกับน้ำมันนะคะ ก็เรียกว่าได้ประโยชน์จากช่วงที่เกิดสงครามยูเครนรัสเซียช่วงนั้นนะคะ SCB เนี่ยเขา weight ในอเมริกาค่อนข้างเยอะนะคะ เกินครึ่งหนึ่งสังเกตดูว่าพอร์ตของเขาเนี่ยไปอยู่ในประเทศอเมริกานะคะรองลงมาก็เป็นแคนาดา แล้วก็ SCB เนี่ย เขาไม่ได้ลงแค่เฉพาะกลุ่ม global infrastructure เขามีไปลงใน REIT ด้วยค่ะ อย่างเนี้ยเขามี special REIT อยู่ประมาณ 18.9% special REIT ได้แก่อะไรก็อย่างเช่น American Tower ค่ะ เป็นบริษัทให้เช่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือสัญญาณเครือข่าย คืออย่างเช่น AIS หรือว่า DTAC เนี่ยจะไปติดตั้งสัญญาณเนี่ยก็ไปเช่าเสาของAmerican Tower นะคะ ก็อันนี้ก็เป็น Special REIT ที่เขาลงทุนอยู่นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ AIS กับ DTAC ไม่ได้ไปจัดตั้งอะไร ไม่ได้เช่าเสาสัญญาณของ American Tower นะคะ American Tower อยู่ที่อเมริกานะคะ กองนี้ก็ป้องกันความเสี่ยงเรื่องค่าเงินเหมือนกัน แล้วก็ไม่จ่ายเงินปันผลค่ะ กองนี้ก็จะมีในส่วน IMF ด้วยนะคะ ที่เหลือก็จะลงในกองแม่ที่แตกต่างกันละค่ะ อย่างตัวบัวหลวงเนี่ยนะคะ บัวหลวงเนี่ยเขาก็ลงในกองแม่ กองนี้ค่อนข้างเน้นการกระจายหน้าหุ้นนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีการกระจายหลาย ๆ ประเทศเลยนะคะ อย่างเนี้ยในอเมริกาเนี่ยกระจายไปอยู่ 25% แคนาดา สเปน UK นะคะ ออสเตรีย บัวหลวงเนี่ยแทบจะเรียกว่าป้องกันค่าเงินน้อยนะคะ ป้องกันแค่ 33%เท่านั้น แล้วก็ไม่จ่ายปันผลด้วย นะคะ อีกค่ายหนึ่งค่ะ ค่ายกสิกรค่ะ กสิกรชื่อ KG Infra นะคะ KG Infra เนี่ยลงในกองของ Morgan Stanley นะคะ KG Infra เนี่ยเป็นกอง Global Infrastructure กองเดียวที่จ่ายเงินปันผลนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากได้ปันผลเนี่ยก็ให้มาที่กองนี้นะคะ ส่วนกองอื่นๆเนี่ยไม่ได้จ่ายเงินปันผล ค่ะ ในส่วนของ KF Infra KF Infra เนี่ยเป็นของบลจ.กรุงศรี KF Infra เนี่ยลงใน Credit Suisse นะคะ เป็น Feeder Fund เหมือนกัน กองของ KF Infra เนี่ยมันต่างกับกองอื่นๆ นิดนึงตรงที่ว่าเขาเน้นไปทางด้าน New Infrastructure อะค่ะ อะไรที่มันเป็น Modern Infrastructure อย่างเช่นพวก Climate Change พลังงานสะอาด พลังงานทดแทน Smart City นะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเมื่อลงในกลุ่มที่มันเป็น New Infrastructure เนี่ยความผันผวนเนี่ยมันเยอะกว่ากลุ่มดั้งเดิมนะคะ จะสังเกตเห็นว่าตอนที่เป็นจังหวะหุ้นขาขึ้นเนี่ยกองนี้จะขึ้นแรงกว่าเพื่อน แต่พอตอนจังหวะขาลงกลุ่มนี้ก็จะลงแรงกว่าเพื่อนนะคะ กองของกรุงศรีเนี่ยก็อยู่ในอเมริกาประมาณ 44% ที่เหลือก็เป็นแคนาดา สเปน UK ฝรั่งเศส แล้วก็ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน 96% ค่ะ ล่าสุดที่เพิ่งออกมาเลยค่ะ ก็คือกอง M Infra ค่ะ M Infra เนี่ยก็ลงในกองแม่ชื่อ KBI Global Sustainable นะคะ กองเนี่ยเขาก็เน้นไปกลุ่ม Infra ที่เป็นพลังงานสะอาดเหมือนกันที่มันจะเป็นกองทุนแบบยั่งยืนลงทุนแบบยั่งยืนนะคะ อันนี้ก็เน้นไปทางยุโรปอยู่ 47% ค่ะ แล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินปันผลนะคะ ถัดมาแป๊บหนึ่งค่ะกลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Fund of Fund แล้วค่ะ เมื่อสักครู่ที่เราดูไปเนี่ยก็คือเป็น feeder fund เนอะบลจ.ไทยไปลงในกองแม่ 1 กองนะคะ ทีนี้เรามาดูในกลุ่มที่เป็น Fund of Fund กันบ้าง Fund of Fund เนี่ยก็จะมีของ Tisco นะคะ Tisco เนี่ยเขาลงอยู่ใน 2 กองด้วยกันก็คือกอง Lazard ที่เราชอบนั่นเองนะคะเขาลงอยู่ 48% แล้วเขาก็ลงในอีกกลุ่มหนึ่งอีกบริษัทหนึ่งด้วยอยู่ที่ 49% นะคะ กองนี้ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินอยู่ 96% แล้วก็ไม่จ่ายปันผลค่ะ Tisco นี่ได้เงินช้าสุดนะคะเนี่ย T+7 เลย แต่ถ้าเกิดเป็นใช้บัญชีธนาคาร Tisco เนี่ยก็จะได้เงิน T+6 นะคะ มาดูอีกค่ายสุดท้ายแล้วค่ะ ก็จะเป็นของ UOB นะคะ ชื่อกอง U-Infra นะคะ U-Infra เนี่ยเขาก็เป็น Fund of Fund เหมือนกันนะคะ ก็มีการกระจายเงินลงทุนไปยัง 3 กองแม่นะคะ กอง KBI KBI ที่กองเดียวกับ M Alpha กอง Credit Suisse อันนี้ก็จะเป็นพวก Modern Infrastructure นะคะ แล้วก็ Lazard เนี่ยก็เป็น O Infrastructure ก็เรียกว่าจับผสมให้เองเลยทั้งกลุ่ม Modern แล้วก็กลุ่ม O Infrastructure นะคะ อันนี้เป็นของค่าย UOB ค่ะ เราก็เลยเอาผลตอบแทนนะคะ ย้อนหลังมาให้ดูอันนี้ 1 ปีย้อนหลังนะคะ สีน้ำเงินเนี่ยก็คือกอง Lazard ที่เราเลือกมาคือ KKP นะคะ เนื่องจากว่าค่าธรรมเนียมถูกสุดแล้วก็ป้องกันความเสี่ยงค่าเงินเกือบ 100% นะคะ แล้วก็ที่สูสีกันมาเนี่ยก็คือ SCB GIF นะคะ SCB GIF เนี่ยก็ลงในพวก เวทน้ำหนักไปยังพวกท่อส่งแก๊สท่อส่งน้ำมันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะเป็น2กองนี้ที่ผลตอบแทนเด่นที่สุดนะคะ แล้วก็ของ Tisco อันนี้ก็จะเป็นกอง Fund of Fund ค่ะ กรุงศรีเนี่ยค่ะที่เป็น Modern Infrastructure เนี่ยช่วงขาลงเนี่ยสังเกตดูว่ามันก็จะลงแรงกว่าเพื่อนนะคะ ทีนี้เอามาเทียบให้ดูว่ากอง Global Infra เนี่ยมันน่าสนใจยังไงนะคะออยให้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นตัวแทนของ Global Infra เส้นสีส้มเนี่ยเป็นตัวแทนของดัชนี S&P 500 เส้นสีดำเนี่ยเป็นตัวแทนของ MSCI World นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นเนี่ยตกลงมาในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มกองทุน Global Infra เนี่ยมันก็ยังยืนให้ผลตอบแทนเป็นบวกกับเราได้ เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะจัด asset allocation ในพอร์ตตัวเองนะคะ เอ๊ะ ในพอร์ตเรา weight หุ้นเยอะไปแล้ว เราอยากจะให้มีกลุ่มที่มันเป็นเหมือนพวก low beta อยู่ในพอร์ตเนี่ย ก็อาจจะเสริมทับด้วยกองทุน Global Infra เข้าไปสักส่วนหนึ่งนะคะ
ซึ่ง
สรุปค่ะที่เราแนะนำมาวันนี้ค่ะ
เราก็ ครับก็คือไอ้นี่คือกองที่เราจะแนะนำนะ
ใช่แล้วค่ะ
ก็ถ่าย รูปไว้
Global Infra เนี่ย ค่ะเราแนะนำนะคะเป็นของค่าย
ครับ
KKP นะคะ KKP G Infra EQ-H นะคะก็ลงทุนในกองแม่ที่ชื่อลาซาดนะคะลาซาดเนี่ยก็เป็นเน้นลงทุนในธุรกิจโครงสร้างพื้นฐานแบบดั้งเดิมนะคะเรียกว่านิ่งๆไม่ค่อยผันผวนมากให้ผลตอบแทนแล้วก็จ่ายเงินปันผลสม่ำเสมอนะคะ return ที่ผ่านมาเนี่ยบวก 5% นะคะในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมา ส่วนกอง SSF นะคะกลุ่มนี้มีแค่กองเดียวเลยก็คือของกรุงศรีนะคะ KF Infra SSF ค่ะแล้วก็ของ RMF เนี่ยก็ไปที่ SCB RM GIF นะคะ จริงๆยังลืมให้พี่เปียกดูตรงนี้ พี่เปียกดูผลตอบแทนย้อนหลังในกลุ่ม Global Infra ไม่ว่าจะเป็นในระยะสั้น1ปี3ปี5ปีเนี่ยยืนบวกได้หมดเลยเนาะถือว่า
อ่า เออ
ก็ดีค่ะก็เรียกว่าไม่ได้หวือหวาค่ะแต่ก็บวกมานิ่งๆ
เหมาะสำหรับการแตะติดพอร์ตไว้บ้าง
<laughs> ติดพอไปบ้างลดความผันผวนก็แล้วกันค่ะ
เออติดพอร์ตไว้บ้าง ใช่ใช่ใช่โอเคโอเค
ค่ะ ครบถ้วนค่ะ
ครบถ้วนนะครับ วันนี้คุยเรื่องกองทุน INFRASTRUCTURE ใครที่ ไม่เข้าใจก็พยายามอาจจะต้องฟังซ้ำแล้วก็ใครต้องการข้อมูลอื่นลองดูย้อนหลังดูผมคิดว่าค่อนข้างครบนะสำหรับการไลฟ์ผ่านจากน้องออยวันนี้นะครับ
ได้เลยค่ะใครมีคำถามเพิ่มเติมส่งมาก็ได้แล้วเดี๋ยวขอไปหาคำตอบมาให้แล้วก็นะคะบอก <laughs> ค่ะ
โอเคครับ <laughs> ได้ครับ ขอบคุณมากครับออยครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ